ตำแหน่งแคนดิเดตแม่ทัพภาคที่ 4 ก็มีอยู่ 2 คนด้วยกันที่ถูก on focus นั่นก็คือรองคิวนะคะหรือพลตรีชาคริตอุจจรัตนะเตรียมทหารรุ่น 28 นะคะที่มาจากหน่วยรบพิเศษหมวกแดงจากเดิมนะคะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่ 1 นะคะก็ได้เปลี่ยนเส้นทางมายังกองทัพภาคที่ 4 ขึ้นเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะซึ่งผบ.คิวก็อยู่ในเตรียมทหารรุ่น 28 นะคะก็มีการ on focus กันว่ามีโอกาสสูงนะคะที่จะได้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะสำหรับแคนดิเดตอีก1คนนะคะนั่นก็คือรองอ้วนนะคะพลตรีวรเดชเดชรักษารองแม่ทัพภาคที่ 4 เตรียมทหารรุ่น 27 ค่ะซึ่งก็เติบโตมาในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 มาโดยตลอดก็มีการ on focus ว่าแรงสนับสนุนจากอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 ที่มีสายสัมพันธ์กับฝ่ายการเมืองจะสนับสนุนให้รองอ้วนได้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 4 คนต่อไปได้หรือไม่ค่ะ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาโฟกัสกันที่พื้นที่กองทัพภาคที่ 4 ค่ะแน่นอนว่าประเด็นนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหลังจากการพบกันระหว่างคุณทักษิณ ชินวัตรและอันวา อิบราฮิมนายกมาเลเซียค่ะซึ่งการพบกันของทั้งสองคนนี้นะคะอันเนื่องมาจากการที่คุณอันวาได้แต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนค่ะซึ่งจุดนี้เองก็ทำให้โฟกัสระหว่างไทยมาเลเซียถูกจับจ้องอีกครั้งหนึ่งการพบกันเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมปีที่แล้วระหว่างคุณทักษิณกับคุณอันวาบริเวณกลางทะเลระหว่างเกาะหลีเป๊ะและเกาะลังกาวีถูกโฟกัสว่ามีประเด็นการพูดคุยอะไรบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณทักษิณได้ขึ้นเวทีทอล์กที่โรงแรมดุสิตธานีเมื่อค่ำวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาได้เผยถึงสิ่งที่คุณอันวาอยากจะให้มีการแก้ไขปัญหาในอาเซียนและได้มีการพูดคุยกับคุณทักษิณนั่นก็คือปัญหาเมียนมาแน่นอนว่าการที่คุณอันวาโฟกัสปัญหาในประเทศเมียนมาก็มีสิ่งหนึ่งที่กระทบกับมาเลเซียนั่นก็คือปัญหาของโรฮิงญาซึ่งมาเลเซียเองนะคะก็มีปัญหาชาวโรฮิงญาที่มีการอพยพมาอยู่ในมาเลนั้นเป็นจำนวนหลักแสนคนค่ะการที่จะแก้ปัญหาชาวโรฮิงญาได้นั้นก็จะต้องเริ่มแก้จากการทำให้เมียนมามีเสถียรภาพมากขึ้นนั่นก็คือการยุติการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมาและชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆภายในเมียนมาค่ะซึ่งในจุดนี้เองทางคุณอันวาก็เห็นว่าคุณทักษิณก็สามารถที่จะพูดคุยกับทางเมียนมาได้อีกทั้งเมียนมาก็มองว่าไทยนั้นเป็นมิตรประเทศที่สามารถที่จะพูดคุยผ่านกลไกต่างๆได้ก็ทำให้คุณอันวาได้ตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนนั่นเองค่ะสิ่งนี้ก็สะท้อนว่าคุณอันวาก็รู้ว่าในประเทศไทยในขณะนี้ใครคือผู้มีอำนาจตัวจริงแม้ว่าช่วงระยะเวลาที่มีการแต่งตั้งคุณทักษิณให้เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแพทองธารชินวัตรไปเยือนประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะซึ่งการแต่งตั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็ทำให้การเยือนมาเลเซียของคุณแพทองธาร ถูกโฟกัสไปด้วยนั่นเอง ซึ่งการพัฒนาระหว่างไทยมาเลเซียสิ่งที่ถูกโฟกัสอยู่นั่นคือทรัพยากรธรรมชาติและเรื่องอุตสาหกรรมค่ะแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ทางไทยเองก็เริ่มมีการพัฒนาพื้นที่หนึ่งในนั้นคือการพัฒนาระบบคมนาคมและการขนส่งมิติการพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจนั้นก็เป็นผลบวกกับพื้นที่ของทางฝั่งไทยเองที่จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากขึ้นระหว่างไทยกับมาเลเซียแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ถูกมองในมิติการเมืองนั่นก็คือเรื่องของฐานเสียงตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าทั้งทางฝั่งไทยและทางฝั่งมาเลเซียเองก็เล็งเห็นถึงพื้นที่รอยต่อติดกันนั่นคือชายแดนภาคใต้ของไทยและพื้นที่ทางภาคเหนือของมาเลเซียซึ่งในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของไทยนั้นเป็นฐานที่มั่นของพรรคประชาชาติซึ่งพรรคประชาชาติเองนะคะก็ถูกมองว่าเป็นพรรคพันธมิตรของพรรคเพื่อไทยที่จะมาโกยคะแนนเสียงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พรรคเพื่อไทยนั้นยากจะเจาะคะแนนลงไปเพราะในอดีตเองคุณทักษิณก็มีแผลเหตุการณ์ในอดีตนั่นคือเหตุการณ์ตากใบและเหตุการณ์กรือเซซึ่งส่วนนี้เองก็ทำให้เป็นบทพิสูจน์ว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนี้ที่นำโดยคุณแพทองธารชินวัตรจะสามารถแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้หรือไม่แม้ว่าจะผ่านมาแล้ว 20 ปีบริบทต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปทั้งบริบทของสถานการณ์และแนวทางการต่อสู้ในพื้นที่ในส่วนของทางฝั่งคุณอันวาประเทศมาเลเซียเองนะคะในพื้นที่ทางตอนบนมีอยู่4รัฐด้วยกันนั่นก็คือรัฐเกดะปาลิตเประและกาลันตันซึ่งในส่วนนี้เองนะคะก็เป็นพื้นที่ฐานเสียงของพรรคปาร์ตหรือพรรคอิสลามซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านของประเทศมาเลเซียค่ะในส่วนของคุณอันวานะคะก็เป็นหัวหน้าพรรค PKR หรือพรรคยุติธรรมประชาชนค่ะซึ่งก็มีการมองกันว่าคุณอันวาเองก็ต้องการจะเพิ่มฐานเสียงให้กับตัวเองโดยอาศัยฐานเสียงเพิ่มจาก4รัฐข้างต้นนี้หรือทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะจุดนี้เองจึงเป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซียถูกโฟกัสอีกครั้งหนึ่งโดยมีฐานของเรื่องการเมืองและเรื่องเศรษฐกิจเกิดขึ้นกันระหว่างประเทศนั่นเองค่ะเมื่อพูดถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะสิ่งที่ต้อง on focus นั่นก็คือการจัดวางกำลังทางทหารค่ะตำแหน่งที่ถูก on focus เป็นอย่างมากนั่นคือแม่ทัพภาคที่ 4 ที่จะดูแลพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลเมื่อปีที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการแต่งตั้งให้พลโทไพศาลหนูสังนะคะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 4 คนใหม่ซึ่งพลโทไพศาลนะคะก็จะมีอายุราชการ 2 ปีเกษียณในเดือนกันยายนปี 2569 ค่ะแต่ก็ต้องมา on focus นะคะว่าพลโทไพศาลนั้นจะเกษียณคาตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 4 หรือไม่หรือจะมีการแต่งตั้งโยกย้ายในปีนี้ที่จะโยกขึ้นพลเอกในตำแหน่งอื่นๆต่อไปซึ่งพลโทไพศาลนะคะก็เป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่น 25 กับพลเอกสันติสกุลตนาอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 ก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะก็มีการ on focus กันว่าสุดท้ายแล้วพลโทไพศาลนั้นจะมีการโยกตำแหน่งออกไปในปีนี้หรือไม่หากมีการโยกออกไปก็ต้องมารอดูว่าใครจะเป็นแคนดิเดตขึ้นตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 4 คนต่อไปซึ่งในขณะนี้นะคะตำแหน่งแคนดิเดตแม่ทัพภาคที่ 4 ก็มีอยู่ 2 คนด้วยกันที่ถูก on focus นั่นก็คือ รองคิวนะคะหรือพลตรีชาคริตอุจจรัตนะเตรียมทหารรุ่น 28 นะคะที่มาจากหน่วยรบพิเศษหมวกแดงจากเดิมนะคะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่1นะคะก็ได้เปลี่ยนเส้นทางมายังกองทัพภาคที่4ขึ้นเป็นรองแม่ทัพภาคที่4ค่ะซึ่งผบ.คิวก็อยู่ในเตรียมทหารรุ่น 28 นะคะก็มีการ on focus กันว่ามีโอกาสสูงนะคะที่จะได้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่4ค่ะแล้วก็มีการมองว่าเป็นบุคคลที่สายของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.ก็มีการเล็งเอาไว้ว่าอาจจะส่งต่อให้เสียคิวขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่4ในปีนี้หรือปีหน้าด้วยนั่นเองค่ะสำหรับแคนดิเดตอีกหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือรองอ้วนนะคะพลตรีวรเดชเดชรักษารองแม่ทัพภาคที่4เตรียมทหารรุ่น 27 ค่ะซึ่งก็เติบโตมาในพื้นที่กองทัพภาคที่4มาโดยตลอดก็มีการ on focus ว่าแรงสนับสนุนจากอดีตแม่ทัพภาคที่4ที่มีสายสัมพันธ์กับฝ่ายการเมืองจะสนับสนุนให้รองอ้วนได้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่4คนต่อไปได้หรือไม่ค่ะแต่ก็มีการพูดถึงอีกหนึ่งชื่อขึ้นมานะคะนั่นก็คือแม่ทัพแม็กนะคะหรือพลโทคมกฤษรัตนฉายาแม่ทัพน้อยที่4นะคะแต่ก็ต้องบอกนะคะว่าแม่ทัพแม็กนะคะจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ค่ะก็ทำให้ไม่สามารถที่จะขึ้นมาชิงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่4ได้ค่ะเพราะว่าเกษียณอายุราชการก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแม่ทัพภาค4หรือในห้วงที่มีการเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่4พอดีค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการพูดถึงอีกหนึ่งชื่อขึ้นมานะคะนั่นก็คือผบ.จ้อยนะคะพลโทสุรเทพหนูแก้วนะคะเตรียมทหารรุ่น26นะคะจากเดิมที่เป็นผบ.มทบ44นะคะโตมาจากหน่วยรบพิเศษแล้วมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็ทำงานด้านการข่าวมาตลอดในระยะเวลาประมาณ20ปีค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสปป.5นะคะซึ่งก็เป็นหน่วยงานภายใต้กำกับของกรมน.ที่ตั้งอยู่ในกองบัญชาการกองทัพบกค่ะแต่ชื่อของพลโทสุรเทพนะคะก็มองว่ามีโอกาสยากนะคะเพราะถูกโยกออกจากพื้นที่มาอยู่ที่กองทัพบกส่วนกลางแล้วนั่นเองค่ะดังนั้นการแต่งตั้งขุนพลทางทหารนะคะก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายแล้วการตั้งแม่ทัพภาคที่4นะคะจะอยู่ภายใต้กองทัพบกหรืออยู่ภายใต้บริบทของการเมืองระดับชาตินะคะแน่นอนว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่กองทัพภาคที่4นะคะก็มีความซับซ้อนกว่าพื้นที่ชายแดนภาคอื่นๆค่ะเพราะมีทั้งเรื่องบริบทระหว่างประเทศระหว่างไทยมาเลเซียมีทั้งเรื่องบริบทการเมืองในพื้นที่ทั้งในระดับท้องถิ่นและมาถึงระดับชาติและในบริบทของทางการทหารเช่นเดียวกันค่ะแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เองก็ต้องเอามาพิจารณาในการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สุดท้ายแล้วก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าการเมืองหรือกองทัพจะเป็นฝ่ายชิงชัยได้แม่ทัพคนต่อไปนั่นเองค่ะ
SPACEBAR PODCAST